Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียรใหญ่ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนอำเภอเชียรใหญ่ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตั้งอยู่บริเวณศูนย์ราชการ ใกล้บ้านเรือนประชาชน การเดินทางและการคมนาคมสะดวก จึงทำให้ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียรใหญ่ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียรใหญ่ ให้บริการประชาชนที่หลากหลายทุกช่วงวัย ตั้งแต่วัยเด็ก วัยรุ่นและเยาวชน วัยทำงาน และวัยผู้สูงอายุ มีการปรับปรุงตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ห้องสมุดประชาชนสามารถตอบสนองความต้องการของชุมชนในทุกด้าน ทั้งด้านการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ การส่งเสริมการอ่าน และการบริการที่หลากหลาย เหมาะสมกับความต้องการของประชาชนในชุมชน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ยังมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเพื่อให้ผู้รับบริการสามารถนำความรู้ไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียรใหญ่ ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการส่งเสริมการอ่านของประชาชนทุกช่วงวัย มีการให้บริการสื่อที่หลากหลาย มีการสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน โดยเฉพาะในวัยเด็ก เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์มีการส่งเสริมสนับสนุน จัดหาสื่อต่างๆ และลงพื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กๆในทุกตำบล ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียรใหญ่ มีหนังสือและสื่อที่พร้อมให้ผู้ใช้บริการได้ค้นคว้าหาความรู้ ด้วยแนวคิดห้องสมุดมีชีวิต ทำให้มีเยาวชนมาใช้บริการต่อเนื่องทุกวัน โดยเฉพาะนักศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียรใหญ่ มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังและพัฒนาให้เยาวชนมีนิสัยรักการอ่าน อีกทั้งห้องสมุดยังเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถใช้บริการได้ตามความถนัดและความสนใจของตนเอง ส่งผลให้นักศึกษามีการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียรใหญ่ มีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาต่อเนื่องทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โดยมีการบูรณาการร่วมกันกับครูผู้สอน ในเรื่ององค์ความรู้ของกิจกรรม และหลักสูตรต่างๆที่จัดขึ้น เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และเกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาอาชีพ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียรใหญ่ ยังมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเพื่อรู้หนังสือ โดยกลุ่มเป้าหมายคือ ผู้สูงอายุในแต่ละตำบลของอำเภอเชียรใหญ่ มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการลืมหนังสือ และส่งเสริมให้ประชาชนผู้ไม่รู้หนังสือ สามารถอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขได้ โดยจัดทำและเตรียมสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับการเรียนรู้แต่ละบุคคล โดยมีครูอาสาสมัคร และครูกศน.ตำบล เป็นผู้จัดกิจกรรมในพื้นที่ให้กับประชาชน ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียรใหญ่ มีการดำเนินงานและจัดกิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรมตามนโยบายของรัฐ มีเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ที่มีความรู้ความสามารถ มุ่งเน้นพัฒนาห้องสมุดให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชน มีการจัดตั้งห้องสมุดสาขาในทุกตำบล และมีบ้านหนังสือชุมชนจัดให้บริการกับประชาชนอย่างครอบคลุมทั่วถึงพื้นที่ในอำเภอเชียรใหญ่ เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับประชาชนในพื้นที่ทุกช่วงวัย ตั้งแต่วัยเด็ก วัยรุ่นและเยาวชน วัยทำงาน ตลอดจนวัยผู้สูงอายุ และเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้ตลอดชีวิต ในยุคที่ทุกอย่างในโลกปัจจุบันนี้พัฒนาอย่างรวดเร็ว
Empieza, mueve la cabeza.